นี่นะครับก็ กรอบแบบนี้เลยนะครับ น้ำยำ ครับวันนี้จะมาทำยำปลานิลฟูก็จะทำเหมือนกับปลาดุกฟูแหละครับแต่วันนี้หาปลาดุกไม่ได้ไม่ใช่ปัญหาใช้ปลานิลก็ได้นะครับนี่ตัวประมาณนี้ปลานิลเดี๋ยวเราก็จะเอาไปนึ่งก่อนนะครับก่อนที่จะเอาไปทอดให้เขาฟูๆมา เราต้องบั้งก่อนนะครับเพื่อให้เขา สุกง่ายๆ ให้เขาสุกง่ายๆบั้งก่อน นี่ ใช้2ตัวนะครับ2ตัวอันนี้เราก็ขอดเกล็ดเอาคีบเอาเหงือกออกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับบอลหนึ่งนะครับปึ๊บ เราก็จะเอาน้ำมันเนี่ยทาก่อน เพราะว่าเราจะไม่ใช้ ไม่ใส่ถาดนะครับไม่ใส่จาน น้ำมันที่ทาไปเลย โอเค เสร็จแล้วก็ปลาครับวางเลย นี่นะครับใส่น้ำมันเนี่ยเพื่อจะไม่ให้หนังอ่ะ เขาติด ที่ซึ้ง นึ่งด้วยไฟแรง20 นาที ครบเวลาแล้วมาดูกัน นี่ หน้าตาแบบนี้ ปลาเย็นตัวลงแล้วนะครับก็จะเอามาแกะเอาแต่เนื้อนะครับ นี่นะครับก็ ติดบ้างนิดหน่อยนะครับ เนี่ยนะครับทาน้ำมันแล้วก็ติดบ้างนิดหน่อยถ้าไม่ทาเลยนี่ก็โห ติดเนิบนะครับ นี่ การแกะเอาแต่เนื้อก็คือ ไม่เอาหนังนะครับหนังเนี่ยไม่เอา ภาพยนตร์นี่ไม่เอาเลยนะครับออกไป อย่าไปก่อนเอาหนังออกแล้วนะครับว่านี่นะครับแกะเนื้อ วันนี้นี่เขาเนื้อเยอะนะครับ ก้างน้อย นี่ ปลาเนี่ยเราก็แกะได้แล้วนะครับนี่นะครับแกะเนื้อได้แบบนี้นะครับเนี่ย2ตัวเนื้อล้วนๆเลยแล้วก็จะมาใส่ครกนะครับ เสร็จแล้วจะมาโขลกให้ฟูเลย สากเล็กไปหน่อย ไม่เป็นไร เล็กสั้นขยันซอย นี่นะครับ โขลกให้ฟูแบบนี้เลย โขลกฟูแล้วก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับใส่ลงไปเลยใส่ไปในครกนี่แหละ ใส่เพิ่มเท่าไหร่ก็ได้เสร็จแล้วเราก็ ผสมเขาให้เข้ากันแบบนี้นะครับ นี่ แบบนี้นะครับพร้อมที่จะไปทอดแล้ว น้ำมันนี่ก็ใส่เยอะๆเลยนะครับ ตอนนี้น้ำมันก็ร้อนแล้วนะครับพร้อมทอดเลยเดี๋ยวมาใกล้ๆก่อน ตัดมาทีละ1 ทัพพีนะครับเสร็จแล้วใส่ลงไปเลย กระจายกระจาย โอเค นี่นะครับใส่ลงไปเขาก็จะเป็นแพรแบบนี้นะครับแล้วก็ตะล่อมตะล่อม เริ่มเขาเข้ากัน ตะล่อมเข้ากันนะครับแบบนี้เนี่ย เสร็จแล้วก็พับนะครับ พับแล้วก็จะใช้ตัวช่วย อีกตะหลิวหนึ่ง พับทุบพับโอเค แล้วก็ หันหน้าเข้าหากันแบบนี้ แน่ ทุบพับนะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน นี่นะครับก็กรอบแบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็พักเสด็จน้ำมัน ในกระทะแล้วก็ทอดอีก หนึ่งตะหลิวไปเลย นี่นะครับปลานิลก็จัดเรียงใส่จานแล้วนะครับต่อไปเราจะทำน้ำยำนะครับน้ำยำก็จะมี อันนี้เป็นมะม่วงเปรี้ยวนะครับมะม่วงเปรี้ยวเส้นมะม่วงเปรี้ยวใส่มา แล้วก็จะมีเส้นแครอทด้วยใส่มาโอเค นี่จะเป็นพริกนะครับใส่มาเลย หอมแดง หอมแดงใส่มา โอเค นี่จะเป็น มะนาว มะนาวไม่ต้องเยอะเพราะว่าเป็นมะม่วงเปรี้ยวแล้วน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมต่อด้วยน้ำปลา เสร็จแล้วก็คลุกเคล้า นี่ครับ น้ำยำ น้ำยำเราก็จะใส่ถ้วยแล้วนะครับก็จะโรยด้วยถั่วลิสง ยำปลานิลฟูพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับปลานิลเราก็เลี้ยง เป็นคอนโดอย่างนี้เลยนะครับปลานิลฟู น้ำยำโรยด้วยถั่วนะครับก็จะมี นี่เส้นเขาเหลือนะครับเส้นมะม่วงกับเส้นแครอทเหลือก็เอามาตกแต่งไว้แบบนี้ ยำปลานิลฟูขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ มา โอ้โหฟูกรอบเบาบาง น้ำยำ นี่กินแบบนี้นะครับ นี่ นุ่มฟูกรอบ น้ำยำแซ่บจิ๊ดจ๊าด เผ็ดกำลังดี ใส่ถั่ว มันทุกเม็ด มันหรือถั่วเนี่ย ไปครับไปครับไปครับ